สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม อ่ะสำหรับ คลิปนี้ผมจะพาไปดูฝรั่ง เฟิ่นหงมี่ที่ผมปลูกไว้อายุ สิบเอ็ด เดือนนะ ทำไมผมถึงเลือกปลูกฝรั่งพันธุ์นี้ พันธุ์พันธุ์เฟิ่นหงมี่ นะมาดูสาเหตุกันว่าทำไมผมถึงเลือกปลูก ดูฝรั่งพันธุ์นี้ครับเนี่ยนี่เลย ติดลูกดกมาก แล้วก็ไม่ค่อยร่วงด้วยเนี่ย นะครับ ดกจริงๆนะเนี่ยติดทุกทุกกิ่งเลยนะครับ ต้นนี้อายุ สิบเอ็ด เดือน นะ ดูนะครับกิ่งนี้ติด หกลูกเลย ข้างล่างอีกนี่ มาดูผลอ่านี่นี่คือผลอันนี้ผมห่อไว้ลูกนึงอันนี้ประมาณ เกือบจะ อ่าเกือบจะสองเดือนนะครับที่ห่อไว้เนี่ย อ่าข้อข้อดีเขาคือลูกลูกจะใหญ่นะแต่ไม่กลมมากนะลูกใหญ่เนื้อเยอะ อ่าไม่ไม่ไม่ผิดหวังที่ที่ปลูกพันธุ์นี้นะเพราะว่าลูกมันดกนะครับนี่นี่เลย นี่กำลังติดลูก ติดเกือบทุกกิ่ง นี่ก็เหมือนกันนะครับติดแกะติดทุกกิ่งแล้วไม่ร่วงด้วยนะ เนี่ยกิ่งเล็กๆก็ยังติดเลยเนี่ย นะครับข้อดีของ ฝรั่งเฟิ่นหงมี่ก็คือลูกดกนี่เลยดกมากเลยนะครับเป็นฝรั่งพันธุ์ที่น่าปลูกมากนี่นี่เลย ดกจริงๆนะครับเนี่ยฝรั่งเฟิ่นหงมี่ ผมก็ปลูกไว้ไม่เยอะนะครับ อ่าเกือบสิบต้นแล้วแหละตอนนี้ที่ขยายพันธุ์มาปลูก จากที่บ้านที่ผมทาบกิ่งมา ฝรั่งเฟิ่นหงมี่